สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ นี่เราก็อยู่กับพลายสมใจนะคะ ควานโอ๊ตไม่นะ ควานโอ๊ตไม่ต้องเข้าไปหรอกจ้า ดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ พลายสมใจนะคะ นี่ขมับออก ลึงออก ควานเขาให้กินน้ำแล้วนะคะนี่ เห็นดินเปียกอยู่
ครับสวัสดีครับ ลิงเริ่มออกแล้วครับตอนนี้นิด เปียกนิดครับ แต่ขมับนี่ออกนานแล้วครับ มาอยู่ครับที่นี่ได้ก่อนงานช้างครับพฤศจิกาประมาณ3 เดือนครับ
นี่พฤศจิกาธันวามกรา3 เดือนจึงใด
3 เดือนนะ
2 เดือน
มาตุลา
มาตุลาบ่
มาตอน ก่อนงานช้างนิดนึงอาทิตย์นึงพฤศจิกาธันวามกราประมาณ2
อ๋อ
เดือน3 เดือนนี่นะครับ
ตกมันนี่ยังกินอาหารได้สบายเลยนะคะนี่
ตกยังไม่หนักนะครับ
อ๋อ
เพิ่งตก ได้2 อาทิตย์นี่แหละ ยังดีที่ไม่กระโดดใส่นะครับ บางทีถ้าควานไม่อยู่ก็จะเข้าใกล้นะครับช้างตกมันอันตรายครับ
รู้ด้วยบอกควานโอ๊ต <laughs>
ถือว่าดีนะครับไม่กระโดดใส่ครับนิสัยดีอยู่ครับ ช้างเชือกนี้มาจากแม่ตะมานครับเชียงใหม่
โอ้
นิสัยดีอยู่
ยังอ้วนเหมือนเดิมนะคะนี่ยังสมบูรณ์เหมือนเดิมตกมัน ยังเต็มอยู่เลยนุ่นเต็มทุกส่วนเลย
มีร่มให้อยู่ครับ ผูกไม่ถึงต้นไม้นะครับผูกตอหม้ออยู่ข้างหลังนะครับ
โอ้ผูกกับตอหม้อนะคะ
ตอหม้อไม่ให้ถึงต้นไม้ครับได้เป็นร่ม
ถ้าผูกถึงต้นไม้นี้ต้นไม้ตายแน่นอนชน
ไม่ตาย ตกหนักๆไปก็จะเอางาแทงนะครับแทงเปลือกไม้ออก โอ้ยเชือกไหนอ่ะซีโร่นี่เฮ้ยซีโร่อะไรนี่
เดี๋ยวเสร็จจาก พลายสมใจเราไปหาน้องอลินกันนะคะ เดี๋ยวยังติดใจน้องอลินอยู่ ไม่รู้เล่นโคลนเสร็จหรือยังนี่ วันนี้เอาความหล่อของพลายสมใจมาฝาก FC ทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณใน ผู้ติดตาม 25,000 กว่าคนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ยินดี ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบคุณ FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ นี่เดี๋ยวเราไปหาอลินกันนะคะน้องอลินน้องอลินติดใจอยู่ น้องปั๊มมี่กับน้องแก้มบุ๋มยังติดใจอยู่นะคะวันนี้น้องแก้มบุ๋มจะ มีเพลงอะไรมาเสนอแม่แม่ FC ค่ะวันนี้
เพลงอะไรมาตรงหน้าน้องอารินเพราะน้องอารินเหยียบขี้ช้าง
โอ้ยไอเล่นอะไรนั่นอ่ะโอ้หนูไม่มีของเล่นหนูเล่นอึแม่โอ้ยตายแล้ว หนูเล่นอึแม่เหรอคะ โอ้ยดู โอ้ยน้องปอมมี่เอาหญ้าให้แล้วทำไมไม่สอนข้างล่างล่ะคะคุณลูก
รอข้างล่างค่ะพี่
เนาะ อ่ะทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ โอ้น้องแก้มบุ๋มจะเต้นให้ดูนะคะเต้นเพลงอะไรคะ
เพลงตูตาปุ๊บป้าค่ะ
<laughs> ผ้าอะไรก็ไม่รู้อ่ะเต้นแล้วน้องอลินจะดูไหมนี่อ่ะ
ตูตาปุ๊บป้า ตูตาปุ๊บป้า
เฮ้ย
อะไร ล่ะอะไร มีล่ะ
โอ้ย
อะไรมีล่ะ
โอ้ย โอ้ยน้องอลินวิ่งเลย <laughs> น้องอลินว่าหนวกหูอีกแล้วเพลงอะไรไม่รู้เรื่อง แม่ FC บอกว่าแม่จะดูน้องอลินเขาว่าอย่างนี้ โอ้ย ไหนดูแก้มสิคะ อุ้ยใกล้สวยแล้วค่ะกำลังจะลอกนะคะนี่ใกล้สวย ทาอะไรก็ไม่อยู่เดี๋ยวก็สวยแล้วเนาะ ใช่ไหมน้องแก้มบุ๋มโอ้โหดู กินนมกินนมกินนม
หนูจะบอกไว้ให้แม่
ให้
FC
ค่ะให้อะไรคะ น้องอลินมานี่จ้า ไปเล่นอึแม่แล้วดูค่ะค่ะค่ะ
แม่ FC รู้ไหมว่า ลูกพรทิพย์จะเกิดว่านกับแม่ปุ้ยหรือพ่อมี่หรือว่าพี่ปามี่หรือว่าหนู
ใครจะไปรู้เนาะ
หรือว่าพ่อเขา
น้องแก้มบุ๋มนี่ไม่รู้อะไรเรื่องไม่รู้เรื่องอะไรเลย
หนูอยากรู้ว่าลูกพรทิพย์กอดคอด
ให้เขาคลอดก่อนเดี๋ยวก็รู้ว่าคลอดเดือนไหนวันไหน
จะได้ซื้อเค้กมาให้
จะได้ซื้อเค้กมาให้ เงินใครเงินแก้มบุ๋มใช่ไหม เก็บไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะเก็บไว้เดี๋ยวซื้อเค้กไว้ให้ลูกแก้มบุ๋มเดี๋ยวซื้อเค้กไว้ให้ลูกพรทิพย์
ใช่ตอนลูกพรทิพย์คลอดซื้อเลย
ซื้อเลยเหรอคะ
ใช่
มาแล้วจ้าอลินคนสวย
อลินคนสวยของพี่
อลินคนสวยมาจ้ามา หนูเล่นโคลนเสร็จแล้วใช่ไหมลูกโอ้ยหนูแข็งแรงมากนะคะนี่ หนูแข็งแรงมาก อยู่นี่ก็มีช้างอีกเชือกนะคะผูกเป็นเพื่อนก็คือ พังดาวนะคะพังดาว พังดาวจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ
โอ้ย น้
มี
องอลินตุด
โอ้ทำไมตดเสียงดังจังเลย
ไอ้เลอะ
ไม่ใช่น้องแก้มบุ๋มเหรอตดน่ะ
ไม่
อลินจ้าน้องแก้มบุ๋มมาแล้วจ้า มาทางนี้หน่อยอ้าปากใหญ่เลยอ้าปากจะคาบนมแม่ โอ้ แม่ป๊อปจ๋าใจเย็นๆนะจ้า
อ้าว แม่ FC
จ้าจ้า
ไม่ได้ไม่ใช่คาบไม่ใช่คาบนะน้องไม่ได้เป็นหมานะ
โอ้ <laughs> น้องไม่ได้เป็นหมาโอ้ ไม่ได้คาบโอ้มาแล้วมาแล้ว โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมานี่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 โอ้น้องแก้มบุ๋มดีใจใหญ่เลยโอ้มาแล้วมาแล้วโอ้น้องแก้มบุ๋มได้จับแล้วโอ้หนูอยากเข้ากล้องโอ้ยยกขายกขาโอ้ <laughs> ไปแล้ว โอ้น้องแก้มบัมมี่ทำหน้าน้องอลินไม่ให้จับโอ้น้องแก้มบุ๋มได้แต่ยิ้ม โอ้ยมาแป๊บเดียวเขาก็หนีไปอีกแล้วนุ่นโอ้ไปถูขาแม่อีกแล้ว
ว่าคนตัวใหญ่
มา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 
มามา
มามา
มามามา
มาเยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะ
เอาไม่ไป
เอาตะกร้ามาใส่จะเอากลับบ้านด้วยนี่
ตะกร้าใหญ่ไม่มีหรอกมีแต่ก็ตะกร้าน้ำ
<laughs>
ตะกร้าในน้ำ
ตะกร้าในน้ำ นี่ควาญโอ๊ตมาแล
เล่น้อยู่แค่เลย
ว
มาเล่นเลยเล่นกล้องมาหน้าเธอเลยกินเลย แล้วเล่นกล้องมากิน
ควาญโอ๊ตมาแล้วควานโอ๊ตมาแล้ว
กล้องมาหน้าเธอสักบ่อยป๊อบ เราเบี้ยเสริมเลยบอลปั้นทุกคนนะนี่
ดูนะเป็นกลองว่าตรงนุ่มเต็มเลย
ไม่ในกล้องเตะเอาตามมันจะลืม
โอ้อาลินทำไมกระโปรงหนูแน่นนะเนี่ย
ก่อนนะ เย้
ดูกระโปรง
อ๋อ
ลายยังกาลายเลยมีแต่ดินเลยหนูน้อย
ภูมิต้านทานยังไม่มีครับเราไม่เล่นเยอะนะครับ
น้องแก้ม
เอา
โอ
ภูมิต้านทานน้องยังไม่มีครับจะเล่นเยอะไม่ได้
้ เล่นเยอะไม่ได้เล่นเยอะไม่ได้ภูมิต้านทานไม่มีเข้าใจไหมน้องแก้มบุ๋ม
เล่นพอประมาณครับ
นี่กินนมอีกโอ้ย
พอเหมาะพอควร
อาบน้ำให้น้องเขาไม่หนาวบอกควานอต
ไม่เอาครับใช้ล่าเริงครับเห็นเขาเล่นดินไหมครับ
โอ้สดใสล่าเลย
ก็เขาเป็นช้างไง
จะได้แข็งแรงครับ ก็ไม่หนาวหรอกครับ เรา ใช้ล่าเริงเล่นเขาเริ่มเรียนรู้แล้ว ตรงนี้
กากูดีดี
มูลเละมากเลย
เขาก็อยู่ดูห่างอย่างห่วงนะครับ
ค่ะ กากูดีซาโก
ช้างเชือกนี้
ตาปู
จะรู้มากครับจะรู้
กากูดีซีกา
เป็นอยู่ลูกดีมาก ตัวเลี้ยงลูกดีมากครับ
กูดี
มันจะเริ่มไปปล่อยแล้วครับปล่อยลูกวิ่งเล่นอะไรได้แล้ว
เดี๋ยวอีกหน่อยก็ปล่อยลูกแล้วนี่
ก็ เรา
โอ้ดู โอ
อุ้ยเห้มือนว่าจะท้องอีกแล้วเนี่ย
ยกินนมกินนม จะท้องยังไง ก็แม่ป๊อปเขาอ้วนดูน้ำนมเยอะดูนะคะลูกกินนมได้นานมากเลย
แม่ป๊อป
ไม่เสียวแล้วให้ลูกกินนมได้ตามสบายเลยนะคะนี่
ก่อนจุดก่อน แม่ป๊อปคลอดลูกได้เยอะมากเลย
โอ้ยหนวกหูนกกระจิบนกกระจาบจังเลยนี่
มี แต่อะไรนะที่มันเป็นอะไรนะที่เป็นลูก ต้องเงียบๆหน่อยนะคะน้องกำลังกินนมอยู่
ต้องเงียบๆโอ้ หนูก็ต้องเงียบๆหมูไม่พูดเนาะ ให้น้องเขากินนม ไหนว่าต้องเงียบๆไงเงียบๆ
หนูจะบอกให้ ค่ะแม่
เงียบๆเงียบๆ
พายสิบทิศ สิบทิศเป็นลูกของพายโค้กนะคะ
ค่ะแม่ FC รู้แล้วค่ะ
ไปเลยกับน้อง
ควานโอ๊ตไปโยกขาอะไรอีกนั่น นี่แล้วเขาก็เตะเอาหน้าเลย เตะดังหักเลย
อยู่อะไร
แก้มบุ๋มมานี่
โอ้
โอ้จะวิ่งไปทำไมนั่น
โอ้ ดี
กินอีกละ
โอ้
อลินกำลังจะลงโทษจ้ากำลังแห้ง
ดีไม่ วัดก่อน
นี่ตอน
ป๊อปมา
เล่นโคลนตอนนั้นก็
มา มา
แห้งเรียบร้อยออกมาค่ะออกมาค่ะ มามามาโอ้ยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว <laughs> วิ่งมา น้องปั๊มมี่เร็วๆอ่ะนั่น <laughs>
มา มา
เอ๊ เขาเหม็นแก้มบุ๋มกับน้องปั๊มมี่หรือเปล่านี่เลยไม่กล้ามาหานี่
ป๊อป
ยังไม่อาบน้ำกันนี่
ป๊อปมา
โอ้น้องแก้มบุ๋มรอน้องแก้มบุ๋มรอ
ป๊อปมา
น้องแก้มบุ๋มรอโอกาสไม่มาแล้วถูขาแม่แล้วนุ่น ไม่มาแล้ว
ลูกเขาแข็งแรงแข็งแรงดีเร็วเพราะว่า ควานเลี้ยงดูแม่แบบธรรมชาติ จะอยู่แบบเลี้ยงแบบธรรมชาติครับอยู่แม่น้ำมูลน้ำชีเป็นส่วนมากครับเป็นหลัก ลูกเขาเลยแข็งแรงเร็วครับแข็งแรงดี
แล้วลูกพรทิพย์จะแข็งแรงแบบนี้ไหมเนาะนี่ต้องรอลุ้นเนาะ พรทิพย์ก็อยู่แต่กับธรรมชาติอยู่แต่กับทุ่งนา
อยู่กับที่เดิม
ป๊อป ป๊อป มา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 
จะมาไหมน้องป๊อปมาไหม มาไหมควานเรียก
มา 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 มามา
โอ้มานะคะมามา
มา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 นี่มา มาป๊อปมามามาเจ๊มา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 
เรียกให้มานะคะเรียกให้มา
มาป๊อปมามามา ป๊อปมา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 แล้ว มาป๊อปมามา มาป๊อปมา
<laughs> ไปว่ะน้องปั๊มมี่เห็นไหมน้องแก้มบุ๋มได้จับแล้วเห็นไหมได้จับอีกแล้วอีกแล้วเร็วๆว่ะเร็วๆว่ะแล้วเขาก็วิ่งเลยนั่น โอ้ โอ้ดูดูทำอะไรควานโอ๊ตนั่นดูสิโอ้ประลองกำลังนะคะว่ากำลังจะเยอะไหม โอ้ โอ้ดูเอา เล่นแรงไปแล้วเล่นแรงไปแล้วอลินเล่นแรงไปแล้ว นี่จักกระดือ <laughs> มีการจักกระดืออีก โอ้ โอ้วันนี้น่ารักน่ารักน่ารัก วันนี้สงสัยจะนอนหลับฝันดีนะคะ น้องแก้มบุ๋มกับน้องปั๊มมี่นี่ได้มาโยกได้มาจับน้องอลินนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับครอบครัวของเรานะคะ
ป๊อบ
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเรานะคะ
ป๊อบใหญ่
โอ
แล้วก็อย่าลืมก้ดกระดิ่งด้วย
โอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ชนชนโอ้ชนชนชน ชนชนชน
ป๊อบโอ้ยป๊อบห่วงบ้านเลย
ไปแล้วห่วงลูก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 โอ้มาออกมาค่ะน้องแก้มบุ๋มกลับบ้านแล้วค่ะบ๊ายบายจ้าฝัน
นี่แหละ เล่นเยอะแล้ว
บ๊ายบายอาลิ
ดีนะคะตัวเล็ก
น
บ๊ายบายอาริน
บ๊ายบายนะจ๊ะอารินบ๊ายบายนะจ๊ะแม่ป๊อปไปแล้วจ้า
ฝันดีนะอาลินวันพรุ่งนี้มาหาใหม่
โอ้เดี๋ยวอีก2 วันเจอกันนะจ๊ะ
อาลินน่ารัก
ก่อนไปก็
ป๊อบดีสวยเลย
โยนหญ้าให้ก่อน เออสวัสดีจ้า โอ้ยแม่ป๊อป โอ้ยสวยแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
แม่แม่ FC หนูจะบอก